สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ตลาดลาวครับผม นี่เกาลัดก็ยังมีนะครับผม เบิ่งบรรยากาศตลาดลาวคือเก่าครับ วันจันทร์นะครับผมจันทร์ที่สี่ มีนาคมนะครับย่างเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับงาบ่นี่แม่นหยัง อืมงางางา เกาลัดครับผม เห็นบ่
ตัวใหญ่นะห้าสิบนะสิขายนะ
เบิ่งหวายครับผม ครับ เขาเจ้าหาบขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ไปชมบรรยากาศกันครับ หมักม่อนไข่ เอ่อ เซียนท้อ หมักสมหวังอืม แซ่บเด้อครับ เอาไปต้มเอง เอาไหมเอาเอา เขาสิซื้อแหวนะครับผม หรือหมากสมหวังนั่นเอง
รถจะบาท ห้าสิบบาท
เอาเอาโลนึงครับ
ค่าตลาดสิบบาทจ้ะ
อันนี้หอยปังได้นี่เนาะ อืม นี่หอยปังเด้อครับมันอยู่ใกล้หมากอันนี้มันสีคือกัน <laughs> อันนี้ก็เกาลักใหญ่ แต่แซ่บเนาะ
ค่าตลาดสิบบาทจ้า
ครับมีเจ้าหน้าที่
สิบบาทจ้า
หมากสมหวังนะครับ โลละห้าสิบ แถมแนเดอร์ นะครับ ไปครับไปกันต่อ อันนี้นี่หอย หอยจูบ หอยขัว ก็คนความหลายครับมื้อนี้ครับ คนเยอะครับ ไข่ต่อ เขียนแห้ง อะไรครับพี่น้อง ได้อะไร ครับ นี่ครับผม นี่พลาดไม่ได้เลยเนี่ย เห็นไหม ไข่ปิ้ง
กินไหม
กินอ่าจัดมา เอาอย่างละแบบ
สามไม้ห้าสิบจ้า
สามไม้ห้าสิบนะครับ แล้วก็เอาอันนั้นสองอันนี้หนึ่งไหม แล้วแต่ นะครับไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สามไม้ห้าสิบ นะครับ มีเป็นเป็นหนึ่งเป็น
เป็นแผงก็มีเขาขาย
ได้ยังซื้อให้ เป็นตองยางก่อนแล้ว ครับ ไปย่างกันต่อครับผม โอ้คนหลาย แอดมินก็เพิ่งจะได้มาเฮ็ดคลิปนะครับผมบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้วนะครับ ข้าวจี่ก็มีนะครับ ไปทางไหน
เด้ง
ไปเดินไปเลย ดูบรรยากาศโอ้คึกคืนครับ งานนมัสการพระธาตุพนมผ่านไปแล้วก็ ผู้คนก็ค้าขายเหมือนเดิมครับ ฟังในก่อนครับพี่น้อง เอาเสียมมาซื้อมีด เอาเอาจะเอาเสียมพรวนดินนะครับ อย่างต่อครับพี่น้อง คุณแก้ว โอ้ดูมันทั่วดินครับ ม่วงน้อย กินส่งครับผม เมื่อเนี่ยพี่น้องบรรยากาศซื้อขาย บ่ฮ้อนนะครับ อากาศกำลังดีครับผม พาพี่น้องย่างเบิ่งเลยนะครับ ปลาครับ ไข่มดแดง
เออ เปิดตัวไหนเยอะ เด้อกล่องละเก้า ยังไม่ได้ยังได้ ไปซื้อนะแม่
เบิ่งไข่มดแดงพี่น้อง โอ้แต่สะอ่อน
โอ้ยมันก็บอกไปใจฉันละคน เอาเวียงนะคะ
ดูบรรยากาศค้าขายครับคึกคืน มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ยายบุญจะค่ะ
อือแนวซื้อแนวขายครับผม เป็นร้านขาย อุปกรณ์ ไปครับ ไปต่อครับ นี่นี่มัก ได้สองอย่างแล้วครับ ย่างไปเรื่อยๆครับผม
ไว้เด้อลืมเด้อไปผูกนี่เข้าไปได้นี่ได้นี่ หวานบ่หวาน
โอ้มะขามหวานก็มีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ อาหารทะเลครับผม วางรถชน กันไปเรื่อยๆครับ
แล้วตะกี้ว่าอัดน้ำแข็ง ได้จะไปใส่ ได้ยังไง เรื่อยจะกินได้ ไปใช่ดิ เฮ้ย
นี่ครับ อันนี้จุดนี้จุดริมน้ำนะครับ
ไปเดินไปเลย
เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาทู นะครับ ไปซื้อร้านเจ นี่พี่น้อง ตลาดลาวบ้านเฮานะครับ ปลาทู นี่นี่เลย ปลาทูนะครับ นี่ครับโลละ
อันนี้มันโลสี่สิบเด้
เออโลละสี่สิบ มันต้องเพิ่มอีก ถูกนะครับได้เยอะเลยนะครับ โลละสี่สิบ อันนี้ครับ ร้านเพิ่น
ข้าง อร่อย
ลาตะแบงนะครับ
ผู้นั้นนะด้วงของ
ข้าวแกง
ไม่ดู
โอเคนะครับไปแล้วครับ นี่
จ่ายเงินเราบอกคุณยัง
นี่บอกครับ
ลูกอยากกินกุ้งวันนั้นเหรอ ไม่ได้นะ
นี่ครับดูครับโอ้ยหวายตะซ่อนพี่น้อง ครับ ขายกันแบบไปเลยครับ ปลาหมึกย่าง โอ้ยนะ ครับ คนมาไปบอลจอดรถเท่านะครับผม พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับบรรยากาศ ขายอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยครับ โอ้ยปิ่งหนูเนี่ยเรา คือจีครับ ปีก็เป็นเงินเด้อครับพี่น้องนะ นี่ปีกล้วยครับ อ่ะโอเคครับผม สำหรับคลิป เที่ยวตลาดลาวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ สัปดาห์หน้านะครับ มีทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสองวันครับจันทร์และพฤหัสครับโอเคครับสวัสดีครับ